สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดหลวงปู่หมุนครับ บ่าวหน่องมาตามต่อครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 ครับผม งวดที่แล้วครับ เต็มๆ ครับ 51 ครับผม บ่าวหน่องจุดธูปได้ 851 เกือบแม่นแตกสามตัวเนาะ งวดนี้มาเบิ่งกันต่อครับ ว่าเลขธูปสิเป็นตัวใด เลขเซียมซีสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 ครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ ขอบุญบารมีหลวงปู่หมุน มอบโชคให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา สาธุ สาธุ งวดที่แล้วครับ 51 เต็มๆ ครับ ถืกเบิดวัดครับ 51 สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปไหว้ปู่นำกัน แล้วก็ไปรับโชคนำกันครับผม สาธุ สาธุ สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดบ้านจานครับ วัดหลวงปู่หมุนครับ บ่าวหน่องมาตามต่อครับ งวดที่แล้วครับ เลขเข้า 851 เกือบแม่นแตกสามโตครับ เลขก็เข้า 51 เต็มๆ เลยครับ หลายคนก็ได้โชคครับ อยู่วัดนี้ถือกันเกือบเบิดวัด 51 เลขที่บ่าวหน่องมาขอ เพราะว่าบ่าวหน่องขอแล้ว บ่าวหน่องก็เอาไปบอกพี่บอกน้อง บอกเอื้อยบอกอ้าย บอกปู่บอกอิหยังนี่แหละ อยู่ในวัดนี่แหละ บอกเบิดทุกคนครับผม เพิ่นก็ได้รับโชคครับ ถ้ามาเบิ่งงวดนี้ บ่าวหน่องสิจับไอ้เขย่าเซียมซีได้ตัวใด แล้วก็จุดธูปได้ตัวใด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเขย่าเซียมซีนะครับ ไม้หนึ่งเนาะ เอาไม้เดียว แต่ถ้าเป็นเลขตัวเดียว บ่าวหน่องก็จะเขย่าอีกนะครับเนาะ เพื่อจะได้เห็นกัน <laughs> ไม้เดียวครับ ไม้เดียว ปู่ บ่าวหน่องจะเขย่าเซียมซีไม้หนึ่งนะปู่เด้อ ขอเป็นเลขล่างก็ได้ หรือเป็นเลขบนก็ได้เด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ไม้เดียวครับ 06 โอ๊ย 60 บอกผิด 60 60 หรือ 90 บ่แน่เลยครับเนาะ 60 ครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 ครับผม 60 ครับผม เลขเซียมซีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม เลขธูปตัวแรก แต่ว่าน้องสมบัติ ชัดเจนครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 2 ครับผม หมายเลข 2 ครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ งวดที่แล้วบ่าวหน่องจุดธูปได้ 851 เนาะ 851 เกือบมันแตกสามตัวครับ ถ้าผู้ใดได้รับโชค บ่าวหน่องก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ บ่าวหน่องก็หลายคนถามว่าเลขบ่เคยเข้าจักเทื่อ เป็นหยังคือมาจุดขอดูแท้ จุดขอซุงวดแท้ ก็มื้อใดมื้อหนึ่งปู่เพิ่นก็สิเมตตาให้ครับผม ปู่เพิ่นก็เมตตาให้อีหลีครับ งวดที่แล้วครับ 851 หลายคนก็ถูก 51 เนาะครับเนาะ สาธุ สาธุ งวดนี้ปู่สิให้ตัวใด ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ เบิ่งไว้นะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม สาธุ สาธุ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปนำกันครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 2 ครับผม เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 0 ครับผม 20 ครับ 20 ถ้าตัวสุดท้ายเป็นเลข 7 ก็จะตรงกันกับที่บ่าวหน่องให้ต่องวดเลยครับ 207 แล้วก็ 07 ที่บ่าวหน่องให้ต่องวดไว้ บ่าวหน่องให้ต่องวดไว้ 789 เนาะ 789 แล้วก็ 207 แล้วก็ 0770 ลองดูนะครับเด้อ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่ว่าอิหยังก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับเนาะ งวดนี้บ่แน่ได้ครับ งวดที่แล้วบ่มี 0 แต่ว่างวดนี้อาจจะมี 6 มี 7 มี 9 หรือสิมี 2 อิหยังก็เป็นไปได้เบิดครับ ลองไว้ครับ ลองไว้ ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ สาธุ สาธุ ขอบุญบารมีหลวงปู่หมุน หมุนโชค หมุนดวงให้มา ให้รอบของลูกหลานเนาะ จั่งใดกะลองเบิ่งครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม สาธุ สาธุ หลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน ถ้าออกมา 7 ก็แสดงว่าออกมาตัวเดียวกันกับที่บ่าวหน่องให้ต่องวดไว้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผม สาธุ สาธุ ไปลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 นำกันครับ ตัวที่ 3 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 ครับผม น่ะ หัวมาแล้ว แม่นแท้ๆ แม่นแท้ๆ ครับ มาแล้วนะครับเนาะ บ่แน่ครับ เดี๋ยวเบิ่งให้จบเด้อครับเด้อ อาจจะเป็น 3 ก็ได้เด้ บ่แน่เลยเนาะครับเนาะ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม สาธุ สาธุ ขอบุญบารมีหลวงปู่หมุนมอบโชคให้ลูกหลาน จุดธูปตัวใดก็ให้มีรางวัลเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานได้รับโชคไปนำกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อปู่เด้อ งวดนี้สิเป็นตัวใด แล้วแต่ปู่สิเมตตาเนาะครับเนาะ แล้วแต่โชค แล้วแต่บุญ แล้วแต่วาสนาสิหมุนมาหาลูกหลานเนาะปู่เนาะ ใกล้หมดแล้วล่ะครับผม บ่าวหน่องให้ต่องวดไว้ 789 789 แล้วก็ 207 แล้วก็ 0770 นี่ล่ะ ซื้อก็กลับนำแน่ แตกสองตัวออกนำเด้อครับเด้อ อย่าว่าซื้อเลขบ่แตกเด้ เนี่ยนะ งวดที่แล้วบ่าวหน่องจุดขอปู่ได้ 851 851 แล้วก็เลขก็เข้า 51 เนาะครับเนาะ หลายคนครับ ถืกอยู่วัดนี่ถืกกันหลายคนครับ ถืกกันเกือบเบิดวัดพุ้นละ เกือบถืกเบิดวัดพุ้นละ อ้าว อีหลีครับ หมายเลข 7 207 ครับผม งวดที่แล้วบ่าวหน่องก็จุดได้ แม่ฮันนี่ก็ได้ 207 เนาะ อ้าว บ่แน่เด้เนาะครับเนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม เลขอาจสิมาตัวนี้ก็ได้ เพราะว่างวดผ่านบ่ทันติดศูนย์เลยนะครับเนาะ 207 ครับผม 207 หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับผม สาธุ สาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา 207 ครับผม สาธุ สาธุ ปู่เอ้ย ให้ลูกหลานได้รับโชคอีกเด้อปู่เด้อ งวดนี้ 207 ครับผม สาธุ สาธุ สวัสดีครับ ปู่ครับ งวดที่แล้วลูกหลานหลายคนที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง เพิ่นก็ได้รับโชคปู่ 51 บ่าวหน่องจุดธูปปู่ได้ 851 เกือบแม่นแตกสามโตปู่ แต่ก็ยังดีที่เพิ่นได้สองโต งวดนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน 66 บ่าวหน่องมาขอพึ่งบุญบารมีปู่ ขอให้ปู่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานเด้อปู่เด้อ เลขธูปมื้อนี้สิเป็นตัวใด เลขปิงปองสิเป็นตัวใด หรือเลขเซียมซีสิเป็นตัวใด ก็ให้ได้มีโชคเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ